และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีพบผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เสียชีวิตเพิ่มอีก สี่ รายค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานนายผดุงเกียรติเกตใหญ่ หัวหน้าทีมถ่ายทอดสดณจุดเกิดเหตุเพชรบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จิตอาสา ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี ว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสียชีวิตจำนวน สี่ ราย ให้นำรถตู้รับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นำร่างผู้เสียชีวิตส่งญาติบำเพ็ญกุศลตามศาสนา โดยผู้เสียชีวิตรายแรก อายุ ห้าสิบสอง ปีชาวจังหวัดเพชรบุรี ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการปอดติดเชื้อ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตส่งบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจศพตามศาสนา ณ วัดหนองไม้เหลืองจังหวัดเพชรบุรี รายที่สองเป็นวัยรุ่นหญิงชาวตำบลห้วยไทรเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้อ อายุ ยี่สิบ ปี เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตส่งวัดข่อยทำพิธีบำเพ็ญกุศล และฌาปนกิจศพตามศาสนา รายที่สาม อายุ หกสิบสาม ปี ชาวอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เสียชีวิตลงด้วยอาการปอดติดเชื้อ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตส่งวัดหนองแจงอำเภอชะอำโดยทั้งสามรายเสียชีวิตลงในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนรายที่สี่ อายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวบ้านหมู่ สิบเอ็ด ตำบลดอนยาง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี เสียชีวิตลงด้วยอาการปอดติดเชื้อเมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบสาม สิงหาคม ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตส่งวัดหนองไม้เหลือง ทำพิธีบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจศพตามศาสนาต่อไป ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ภาพรวมของจังหวัดเพชรบุรี พบผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสอง ราย รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสมวันนี้รวม หกสิบเจ็ด ราย